สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มอีกหนึ่ง position นะครับตำแหน่งคอร์ดนี้ชื่อคอร์ดว่า A flat นะครับ A flat ตรงนี้เนาะ นะครับให้ใช้คอร์ดทาบครับ ต่อไปคอร์ดที่2นะครับก็คือ F minor นะครับแบบนี้ครับA flat นะครับ F minor เป็นคอร์ดทาบทั้งหมดเนาะ A flat ทาบช่อง 4 อย่างนี้นะครับ F minor ทาบช่อง 1 เนาะ พร้อมแล้วนะครับเอาจังหวะนำมาเลย จังหวะมาครับ อาจจะเล่นเป็นตัวขาวก่อนนะครับ หรือว่าตัวกลมก่อนนะตัวกลม ป้าย1 2 3 4หยุดเปลี่ยนคอร์ด2 3 4หยุดกลับมา one two three ไป2 3เปลี่ยนเลย กลับมาที่เดิม เปลี่ยนมาที่เดิม2 3ต่อไปนะครับเป็นตัวดำตัวละจังหวะนะ one two three four 2 3 4หยุด2 3เข้า หยุด2 3เข้า หยุด2 3ไป ทีนี้นะครับเราก็จังหวะเดิมครับเราเล่น เตรียมตัวเข้านะครับ one ต้องใช้กำลังนิดนึงนะครับกดแน่นๆนิดนึงนะครับ2 3ไป ขอละ2รอบก็ได้นะครับ A flat ครับ ถ้าเล่นไปนานๆนะครับนิ้วโป้งตรงนี้มันจะจังเนาะ จังมันจะมีตะคริวนิดนึงนะครับแล้วก็สลับนะครับแบบนี้เนาะ นะครับอาจจะดีดเฉพาะอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ เขาเรียกว่าก้อมนิ้วเข้านะครับให้ก้อมนิ้วเข้าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ ขอมาอีกทีนึงครับ ว่าไป ก้อมนิ้วเข้า มันจะลดคลายอาการจังของนิ้วได้นะครับ จับเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับสลับกันนะ โอเคนะครับสำหรับ pattern นี้นะครับ A flat นะครับกับ A minor นะครับสไตล์แบบ begin เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันกับ position หน้าตำแหน่งหน้าครับสวัสดีครับ